สวัสดีครับ大家好วันนี้ก็กลับมาพบเราซื่อกุยอีกแล้วนะครับวันนี้พบกับบทที่12นะครับ วันนี้บทที่12เราจะสอนเกี่ยวกับการซื้อเสื้อผ้านะครับ การซื้อขายเสื้อผ้านะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับดูศัพท์ก่อนนะครับ ดูศัพท์ก่อนนะครับ ศัพท์คำแรกนะครับ天气天气天气แปลว่าอากาศนะครับ天气คำว่า แต่จริงๆแล้วเนี่ยเวลาใช้เนี่ยคนจีนจะ ใช้คำว่า天คำเดียวก็ได้นะครับไม่ต้อง天气นะ天天นะครับ天ก็แปลว่าอากาศ นะคำต่อมาเหลิงเหลิงเหลิงแปลว่าหนาวนะครับ ออกเสียงตามนะฮะเหลิงเหลิง ถ้าบอกว่าอากาศหนาว ภาษาจีนก็จะพูดว่า天冷了天冷了นะ天冷了ก็หมายถึงอากาศหนาวแล้วนะครับอากาศหนาวแล้ว天冷了ต่อมานะครับ热热เป็นอากาศที่บ้านเราคุ้นเคยมากเมืองไทยคุ้นเคยมากนะฮะ热นะ热ก็คือร้อนนะครับอีกทีนะครับ热热อากาศร้อนว่าไงฮะ天热นะฮะ天热อากาศร้อนนะครับ ต่อมานะครับ想想想แปลได้สองอย่างแปลว่าคิดก็ได้แปลว่าอยากก็ได้ นะครับ我想我想我想ฉันคิด นะ เอาใหม่นะครับ想想นะ ต่อมานะครับคำต่อมาเจียน คำว่าเจียนเป็นลักษณะนามของเสื้อผ้านะครับก็คือชิ้นหรือตัวนั่นเองนะครับ เจียนนะครับออกเสียงตามนะครับ เจียน เจียน นะใช่ ต่อมานะครับ ต่อมานะครับ毛衣ออกเสียงตามนะครับเหมาอีเหมาอีเหมาอีก็หมายถึงเสื้อขนสัตว์นะครับเสื้อขนสัตว์ที่เอาไว้ใส่ในฤดูหนาว นะครับเหมาอีเหมาอี นะเสื้อขนสัตว์นะครับ ต่อมา衣服衣服衣服ก็แปลว่าเสื้อผ้านะครับเสื้อผ้าหนึ่งชิ้นไม่ว่าจะเป็นเสื้อเชิ้ตกางเกง เสื้อสูทหรือว่า กางเกงขาสั้นนะครับทั้งหมดเรียกว่า衣服ก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าประเภทไหน ถ้าเสื้อผ้าหนึ่งชิ้นเราก็เรียกว่า一件衣服一件衣服ออกเสียงตามนะครับ一件衣服一件衣服เสื้อผ้าหนึ่งชิ้นนะครับ เสื้อขนสัตว์หนึ่งชิ้นเรียกว่าอะไรฮะ一件毛衣ประทานโทษ เสื้อขนสัตว์ต้องเรียกตัวใช่ไหม一件毛衣一件毛衣เสื้อขนสัตว์หนึ่งตัว ถูกไหมฮะ นะต่อมานะครับ 衬衣衬衣คำว่า衬衣หมายถึงเสื้อเชิ้ตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแขนสั้นแขนยาวเรียกว่า衬衣ออกเสียงตามนะครับ衬衣衬衣เสื้อเชิ้ตหนึ่งตัวเรียกว่าอะไรครับ一件衬衣一件衬衣นะ一件衬衣นะครับ ต่อมานะครับต่อมา กางเกงบ้าง คู่子คู่子เขาเรียกว่ากางเกงนะกางเกงเขาเรียกคู่子ออกเสียงตามนะครับ คู่子คู่子คำต่อมานะครับ怎么样怎么样怎么样โดยทั่วไปแล้วแปลว่าเป็นอย่างไรบ้างเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ว่าเวลาเราชักชวนใครคนใดคนหนึ่งไปทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง นะครับเราสมมุติว่า ไปพรุ่งนี้เป็นไปพรุ่งนี้ไหม นะคำว่า怎么样ก็จะหมายถึงเป็นการถามความเห็น นะเป็นการถามความเห็นว่าทำอย่างนี้เป็นยังไงบ้างทำอย่างนี้ดีไหมนะเป็นการถามความเห็นนะครับ นะ怎么样นะ ออกเสียงตามนะครับ怎么样怎么样怎么样นะโอเค ต่อมานะครับ可以可以นะ可以แปลว่าได้หรือว่าสามารถ นะครับได้หรือว่าสามารถ可以可以นะสมมติว่าเจอขนมชิ้นหนึ่ง เราเห็นแล้วน่าอร่อยมากน่ากินมาก เราก็ถามเพื่อนว่า可以吃吗可以吃吗กินได้ไหม กินได้ไหมของใครหรือเปล่า ขอกินหน่อย可以吗可以吃吗กินได้ไหม นะครับ นะ可以นะ คำต่อมานะครับคำว่า试试แปลว่าลองครับ ลองในที่นี้หมายถึงลองเสื้อผ้าก็ได้ สมมุติถ้าจะลองเสื้อผ้านี่试试ลองดูซิว่า ใส่พอดีไหมนะครับ试นะ试แปลว่าลองนะครับ ต่อมานะครับนอกจากลองเสื้อผ้าแล้วยังลองทำกริยาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้เช่นมี บอยแบนด์ออกมีท่าทางแบบใหม่มีท่าเต้นแบบใหม่ไหนลองเต้นดูสินี่试试试试你试试นะลองเต้นดูลองทำท่าทางแบบนี้ดูนะครับ试试你试试คุณลองสิคุณลองหน่อย นะ ต่อมานะครับ ตา ตา ตาแปลว่าใหญ่นะครับ ตา ใหญ่ใช้กับ ขนาด ของทุกอย่างอันไหนอะไรใหญ่ก็บอกว่าตานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเสื้อผ้านะครับถ้าเสื้อผ้าตัวใหญ่เราก็บอกว่าตา这件衣服很大นะครับ ต่อมานะ小小นะใหญ่ก็ตรงข้ามกับเล็ก นะ小小แปลว่าเล็กนะครับ小ก็คือเล็ก ออกเสียงตามนะครับ小小นะ小คือเล็ก แต่ถ้าพูดว่า大小นะ大小大小อยู่ด้วยกันหมายถึงขนาด นะขนาด ต่อมานะครับ ใช้คำเป็นคำนำหน้าเรียก คุณผู้หญิง นะครับ小姐小姐小姐นะครับคุณผู้หญิงนะครับ小姐พูดตามนะครับ小姐ข้างหลังจะออกเสียงเบาไม่มีวรรณยุกต์นะครับ小姐小姐นะ ต่อมานะครับคำต่อมานะครับ短短短แปลว่าสั้น นะครับพูดตามนะครับ短短นะ短แปลว่าสั้นนะครับ ต่อมา ตรงข้ามกับสั้นนะคือยาว ยาวคือ长长长ตะกี้ต้าเฉียวแปลว่าขนาดไปแล้วนะครับ ลองเดาซิว่า 长กับ短ถ้าอยู่ด้วยกันคืออะไรครับ 长短长短อยู่ด้วยกันคือความยาว นะครับความยาว长短长短นะก็คือความยาว นะ长短ต่อมานะครับ在在在แปลว่าอีกครั้งนะครับอีกครั้ง ลองเสื้อผ้าสมมติลองเสื้อผ้าเหมือนกัน นะครับ ตะกี้ ใส่เสื้อเข้าไปลองเสื้อตัวหนึ่งแล้วมันคับมาก นะครับคนขายก็เอาเสื้อมาให้อีกตัวหนึ่ง นะเอามาเสื้อมาให้ตัวหนึ่งเอาลองตัวนี้ใหม่สิ ลองอีกที再试再试试你再试试ลองอีกครั้ง นะลองอีกครั้งลองดูว่าใส่ได้ไหม นะฮะ ต่อมานะครับ短信短信อีกทีนะครับ短信นะ短信ก็คือ SMS นะ short message นะครับมาจากภาษาอังกฤษ短信短ก็คือ short ก็คือสั้น信ก็คือ message นะก็คือเหมือนกับจดหมายนะครับ短信อีกทีนะครับ短信短信ก็คือ SMS หรือข้อความสั้นๆนะที่ส่งไปทางโทรศัพท์มือถือนะครับ อีกทีนะครับ短信短信คำต่อมานะครับ少少เรียนไปแล้วนะครับ少少少แปลว่าอะไรครับ จำได้ไหม少แปลว่าน้อย นะน้อย เหมือนกันแบบอยู่กับคนตรงกันข้าม ตัว少ก็แปลว่า เท่าไหร่ ใช่ไหมฮะตัว少เท่าไหร่ นะมากน้อยนะครับ ต่อมาครับ เสื้อผ้านะคำนี้ใช้กับเสื้อผ้านะครับ穿穿穿นะ穿ก็คือสวม穿衣服นะ穿衣服สวมเสื้อผ้านะครับสวมเสื้อผ้าอีกทีนะครับ穿穿สวมเสื้อผ้าเรียกว่า穿衣服อีกทีครับ穿衣服สวมกางเกงจำกางเกงได้ไหมกางเกงพูดว่าอะไรฮะ穿裤子穿裤子นะครับสวมเสื้อเชิ้ตเสื้อเชิ้ตพูดว่าไงฮะ穿衬衣穿衬衣นะครับอีกทีครับสวมเสื้อเชิ้ตว่าไงนะ穿衬衣穿衬衣นะฮะโอเคต่อมานะครับนะก็จะเป็นประโยคนะเป็นประโยคให้ฝึกนะครับ天冷了天冷了อากาศหนาวแล้วอากาศหนาวแล้วภาษาจีนเรียก天冷了天冷了พูดตามครับ天冷了天冷了นะต่อมานะครับ我想买一件衬衣我想买一件衬衣ฉันอยากซื้อเสื้อเชิ้ตสักตัวหนึ่งนะฉันอยากซื้อเสื้อเชิ้ตตัวหนึ่งนะ我想买一件衬衣我想买一件衬衣อีกทีนะครับ我想买一件衬衣我想买一件衬衣ฉันอยากซื้อเสื้อเชิ้ตตัวหนึ่งถ้าบอกว่าฉันอยากซื้อเสื้อขนสัตว์ตัวหนึ่งพูดว่าไงนะครับ我想买一件毛衣我想买一件毛衣ฉันอยากซื้อเสื้อขนสัตว์ตัวหนึ่ง我想买一件毛衣นะครับต่อมานะครับอย่างที่บอกเมื่อตะกี้นี้เห็นไหมคำว่า怎么样นะ怎么样怎么样หมายถึง เป็นอย่างไรใช่ไหมแต่ในที่นี้ถ้าถามว่าเราจะทำแบบนี้แบบนี้ดีไหมเป็นการถามความเห็นไม่ได้ถามว่าเป็นยังไงนะครับ นะ星期天去怎么样星期天去怎么样ไปวันอาทิตย์ ดีไหมไปวันอาทิตย์ดีไหม นะ星期天去怎么样星期天去怎么样ไปวันอาทิตย์ดีไหม นะไปวันอาทิตย์ดีไหม นะครับ ต่อมาถ้าบอกว่าไปวันอาทิตย์ไม่ดีไปซื้อเสื้อผ้าวันอาทิตย์คนเยอะมาก เราก็ต้องพูดว่า星期天人太多了星期天人太多了นะพูดตามนะครับ星期天人太多了อีกทีนะครับ星期天人太多了星期天人太多了วันอาทิตย์คนเยอะเกินไปนะวันอาทิตย์คนเยอะมาก นะคนเยอะไปไม่ไปไม่อยากไปวันอาทิตย์ ประโยคต่อมานะครับ我看看那件衬衣我看看那件衬衣ฉันขอดูเสื้อเชิ้ตตัวนั้น นะฉันขอดูเสื้อเชิ้ตตัวนั้นหน่อย นะ พูดตามนะครับ我看看那件衬衣我看看那件衬衣อีกทีนะครับ我看看那件衬衣โอเคนะครับ ประโยคต่อมานะครับ ขอลองเสื้อเชิ้ตตัวนี้ได้ไหม นะขอลองเสื้อเชิ้ตตัวนี้ได้ไหม นะ这件衬衣我可以试试吗？这件衬衣我可以试试吗？อีกทีนะครับ这件衬衣我可以试试吗？เสื้อเชิ้ตตัวนี้ฉันขอลองหน่อยได้ไหม นะ ต่อมานะครับ这件衬衣不大也不小。这件衬衣不大也不小。
ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กเกินไปแปลว่าอะไรฮะแปลว่าพอดีนะครับ不大不小ก็คือพอดี นะครับ这件衬衣不大不小อีกทีนะครับ这件衬衣不大不小นะ ต่อมานะครับ好极了好极了ดีมากเลยดี สุดๆเลย นะ好极了ดีมากๆเลยเราสามารถใช้คำอื่นที่เป็น adjective ที่เป็นคำคุณศัพท์มาวางไว้แทน好ก็ได้ ร้อนมากเลยพูดไงนะฮะ热极了นะถ้าร้อนมากๆอย่างเช่นเดือนเมษาเดือนพฤษภานะครับไม่มีฝนตกเมืองไทย热极了ร้อนมากๆร้อนสุดๆเลยนะครับ นะถ้าหนาวมากๆพูดว่าไงนะ冷极了冷极了นะ极了ก็แปลว่าสุดๆเลยมากๆเลยนะครับ นะถ้า好极了ก็แปลว่า ดีมากเลยดีมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับก็วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ขอให้พวกเรากลับไปฝึกนะครับแล้วก็ มาเจอกันสัปดาห์หน้านะครับกับบทที่13นะครับสำหรับวันนี้ก็再见。